ระเบิดศึกชายแดนเขมรเปิดฉากถล่มไม่หยุด หวังยึดภูมะเขือ ทหารไทยสวนกลับตาต่อตา ฟันต่อฟัน พบกันที่นี่ ยี่สิบแปดHB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ สถานการณ์ล่าสุดเช้านี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อนระอุสุดขีดครับ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง รายงานด่วนที่สุด ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากโจมตีอย่างหนัก หวังจะยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ภูมะเขือให้ได้ มันเกิดอะไรขึ้นฟังให้ดีครับ ทางกัมพูชาเริ่มส่งสัญญาณรบ ยิงปืนใหญ่กระหน่ำมาจากเนิน สองแปดหนึ่ง เป้าหมายคือยอดภูมะเขือแบบไม่ยั้งมือ เท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชม พี่เขมรยังจัดหนักส่งรถบรรทุกทหาร สอง คัน เคลื่อนกำลังพลมาจากบ้านโกมุย พร้อมประเคนอาวุธหนัก ทั้งปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาเป็นระลอกระลอก กระสุนบางส่วนพุ่งตกลงกลางบ้านภูมิสรอของเราแล้วครับ แต่มีหรือที่ทหารไทยจะยอม ทัพภาคที่ สอง สั่งลุยทันที เราตอบโต้ด้วยอาวุธปืนใหญ่และปืนเครื่องยิงลูกระเบิด กระหน่ำกลับไปที่บริเวณผามออีแดงและช่องคานม้า เป้าหมายชัดเจนครับ ขยี้เส้นทางลำเลียง ตัดวงจรยุทโธปกรณ์และกำลังพลของฝั่งกัมพูชาให้สิ้นซาก ใครกล้าล้ำเส้นต้องเจอแบบนี้ นอกจากนี้เรายังตรวจพบเทคโนโลยีเหนือเมฆครับ กัมพูชาส่งอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนขนาดใหญ่ บินร่อนจากภูมะเขือ มุ่งหน้าผามออีแดง หวังจะสอดแนมแนวรับของไทย แต่กองทัพไทยเฝ้าระวังทุกตารางนิ้ว ตั้งแต่ภูมะเขือ ช่องโดนเอา พลานยาวไปจนถึงพลานหินแปดก้อน ไม่มีทางที่ใครจะลอดสายตาเราไปได้ สถานการณ์แบบนี้พี่น้องชาวไทยคิดเห็นอย่างไรกับความกล้าหาญของทหารกล้าที่อยู่แนวหน้า ใครที่กำลังฟังอยู่และภูมิใจในรั้วของชาติ พิมพ์ Thailand ลงมาในคอมเมนต์ให้สนั่นโซเชียลหน่อยครับ และถ้าไม่อยากพลาดนาทีต่อนาทีของสมรภูมิครั้งนี้ อย่าลืมสะเทือนหน้าจอ ด้วยการกระแทกปุ่มไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดังไปถึงชายแดน และกดติดตามพวกเรา ยี่สิบแปดHB News ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เข้าถึงข้อมูลวงในก่อนใคร ยี่สิบแปดHB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ